สำหรับสาย เอส ยู วี นะครับ วันนี้ผมมี Ford Bronco มาให้ดูครับ แต่ไม่ได้มาคันเดียวนะครับ วันนี้เราจะเอา Hot Wheels มาสู้กันกับ Matchbox ครับ ทั้งสองยี่ห้อทำรถรุ่นเดียวกันปีเดียวกัน ออกมาชนกันเลยครับ มาดูกันครับว่าใครจะดีกว่ากัน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคนสะสม Hot Wheels เนี่ยก็น่าจะเคยเห็น Ford Bronco คันนี้นะครับ แต่ว่า Matchbox ก็ทำออกมาเหมือนกันครับ Ford Bronco สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งออกมา เรามาดูรถ Hot Wheels กันก่อนนะครับ Ford Bronco เนี่ยเป็นรถคลาสสิกของ Ford นะครับ ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก สามสิบ กว่าปีเลย จากนั้นมันหายไปถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับ ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Ford จะกลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครคิดถึงหน้าตาเก่าๆของ Ford Bronco เนี่ย Hot Wheels ก็ทำออกมาเช่นเดียวกัน เพราะว่าคันนี้ออกมาในชุด Then and Now นะครับ ก็จะมีรถหน้าเก่าออกมาให้ดูด้วยครับ แต่สำหรับ ยี่สิบเอ็ด Ford Bronco คันนี้คือรถโฉมใหม่นะครับ ที่เพิ่งออกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เอง นี่นะครับ ด้านหน้ามีคำว่า Bronco นะครับ แล้วก็รถเนี่ยเป็นสไตล์ยกสูงนะครับ เป็น เอส ยู วี แบบที่ยกสูงเป็นพิเศษ แล้วก็มี สอง ประตูครับ สีสันสดใสตามสไตล์ของรถ Hot Wheels นะครับ ทำออกมาปีนี้มี สอง สี มีสีฟ้ากับสีส้ม ด้านข้างมีสัญลักษณ์ของม้านะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Bronco ครับ Ford Bronco คันนี้ รายละเอียดใช้ได้เลยนะครับ ทั้งด้านหน้ารถ กระจกมองข้างที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็ที่จับ มีล้อข้างหลังให้ด้วยนะครับ ล้ออะไหล่ ดูดีเลยครับคันนี้ มาดู Matchbox กันบ้างนะครับ Matchbox เนี่ยก็ทำ Ford Bronco ออกมาเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าปัจจุบัน Hot Wheels กับ Matchbox เนี่ยจะอยู่ภายใต้บริษัท Mattel เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการที่ออกรถรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาก็ใช้ต้นแบบคนละแบบกันนะครับ สำหรับของ Matchbox เนี่ยจะเป็นสไตล์ Ford Bronco รุ่น สี่ ประตูนะครับ ในขณะที่ Hot Wheels เนี่ยเป็นรุ่น สอง ประตู อ่ะ เรามาแกะกันดูดีกว่าครับ ที่ต่างจาก Hot Wheels ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือ Matchbox มีไฟหน้าให้ครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นรถรุ่น สี่ ประตูนะครับ Hot Wheels เป็น สอง ประตู แล้วก็สัญลักษณ์ของ Bronco อยู่ด้านหลังครับ ด้านข้างล้ออะไหล่ ไฟท้ายก็มีนะครับ ในขณะที่ Hot Wheels ไม่มี รายละเอียดดี แต่ว่าก็มาสไตล์สีเคร่งขรึมของ Matchbox นะครับ สีสมจริงก็เป็นสีเลือดหมูนะครับ เราก็จะรู้สึกว่ารถ Matchbox เนี่ยมันเป็นสไตล์ที่ว่าเราสามารถเดินไปแล้วเห็นรถคันนี้จอดอยู่ตามท้องถนนได้ ตัวรถก็ไม่ได้ยกสูงเป็นพิเศษนะครับ เป็นรถรุ่นแบบธรรมดา คราวนี้มาดูเทียบกันนะครับ Hot Wheels กับ Matchbox Head to Head เลยนะฮะ จะเห็นว่าสีของ Hot Wheels เนี่ยสดใสกว่ามากนะครับ แต่รถของ Hot Wheels เนี่ยจะสั้นกว่าเพราะว่าเป็นรถแค่ สอง ประตูนะครับ ในขณะที่ Matchbox เป็นรถ สี่ ประตู มาดูสเกลกันบ้างนะครับ เขาชอบมีคำพูดว่า Hot Wheels เนี่ยสเกลไม่สมจริง Matchbox เนี่ยสเกลสมจริงกว่า แต่ผมลองวัดดูเนี่ยรถ Hot Wheels เนี่ยจะมีความกว้างกว่า Matchbox นิดนึง ประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนความสูงนะครับ เราวัดเฉพาะตัวบอดี้รถไม่รวมล้อนะครับ ก็พบว่าสูงเท่ากันเลยครับ สองคันนี้ แปลว่าสเกลเนี่ยน่าจะคล้ายๆกันนะครับ หนึ่งต่อหกสิบสี่ คล้ายๆกัน ใครถูกใจคันไหนคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แต่ถ้าให้ผมฟันธงเนี่ย ผมว่าคันนี้ Matchbox ได้ไปนะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่ดีกว่านะครับ ไฟหน้าไฟท้าย แล้วก็ตัวรถสีสมจริงนะฮะ ในขณะที่ Hot Wheels จะเป็นสไตล์รถแต่งอยู่ ถ้าชอบคันไหนไปตามเก็บกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag ครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมกัน สวัสดีครับ